ภรรยาของฮาน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่าฮาน เขามีความฝันอยากออกเดินทางไปทั่วโลก เพื่อค้นหาเมืองแห่งเทพนิยาย แต่ทว่าลุงของเขาต้องการจะให้เขารับช่วงทรัพย์สมบัติต่อ จึงคิดหาเจ้าสาวให้ เพื่อเขาจะได้ล้มเลิกความตั้งใจที่จะออกเดินทาง โดยคิดว่าจะให้แต่งงานกับลูกสาวของเศรษฐีที่เป็นเพื่อนกับเขา ไม่ว่าฮานจะปฏิเสธอย่างไร ผู้เป็นลุงก็ไม่ยอม ผู้เป็นลุงเกรงว่าหลานชายของเขาจะหนีออกจากบ้าน เพื่อเดินทาง จึงให้เงินและอาหารติดตัวเพียงน้อยนิดเท่านั้น เพื่อที่ว่าหลานชายของเขาจะได้ไม่มีเงินและเสบียงเพื่อออกเดินทาง วันหนึ่งลุงของเขาได้ให้ขนมปังแก่ฮานจำนวนหนึ่ง เหรียญเงิน3เหรียญ แล้วบอกกับฮานว่าห้ามออกจากบ้านอย่างเด็ดขาด จากนั้นก็เดินทางไปยังบ้านของเศรษฐีซึ่งเป็นเพื่อนรักของเขา เพื่อสู่ขอลูกสาวมาเป็นภรรยาให้กับหลานชาย ลุงของเขาจัดงานแต่งให้อย่างยิ่งใหญ่ และคิดว่าเมื่อหลานชายมีภรรยาคงจะไม่คิดออกเดินทางออกท่องเที่ยวอีก แต่ทว่าฮานก็ไม่มีทีท่าว่าจะเลิกล้มความฝันของเขาแม้แต่น้อย และทุกๆวันเขาจะเล่าเรื่องราวประหลาดๆให้กับภรรยาของเขาฟังเสมอ จนภรรยาของเขาเริ่มสนใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งภรรยาของฮานตามเขาออกไปทำงานในไร่ ที่ดินของท่านมีขนาดสักเท่าไรกัน ภรรยาถามฮานด้วยความสงสัย เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอเห็นว่าเขามักจะใส่เสื้อผ้าเก่าๆ และเต็มไปด้วยรอยปะ จึงไม่เชื่อว่าเขาร่ำรวยเหมือนอย่างที่ผู้เป็นลุงกล่าวเอาไว้กับพ่อของเธอ บริเวณนี้ทั้งหมดไปจนถึงภูเขาคือที่ดินของเรา ฮานตอบภรรยา แต่ภรรยาไม่ได้มองไปที่ที่ดินของเขา กลับมองไปที่รอยปะบนเสื้อของฮานแทน ถ้าท่านร่ำรวยขนาดนั้น แล้วทำไมท่านถึงยังใส่เสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยรอยปะมากมาย หญิงสาวถามขึ้นอีกครั้ง เพราะที่ดินทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของเรา แต่เป็นของลุงของเรา และเราก็ไม่คิดที่จะรับช่วงต่อจากลุงแม้แต่น้อย วันหนึ่งเมื่อเราเก็บเงินได้สักก้อน เราจะออกเดินทางไปท่องเที่ยวตามที่เราฝันเอาไว้ หญิงสาวเห็นว่าฮานเป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะทำตามความตั้งใจของตนอย่างแน่วแน่ อีกครั้งเธอยังเริ่มสนใจที่จะท่องเที่ยวเช่นเดียวกับฮานสามีของเธอ เธอจึงเขย่าถุงใส่เงินที่ได้มาจากพ่อของเธอ พร้อมกล่าวขึ้นว่า แล้วท่านจะรอช้าอยู่ทำไม ฮานทิ้งจดหมายลาผู้เป็นลุงเอาไว้ที่โต๊ะ เพราะรู้ดีว่าถ้าขออนุญาตก็คงไม่ยินยอมแน่นอน และฮานก็ออกเดินทางพร้อมกับภรรยาในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้น ทั้งสองเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลกอย่างมีความสุข โดยที่จะกลับมาแอบดูความเป็นอยู่ของลุงด้วย ด้วยความเป็นห่วงอยู่ห่างๆอย่างเสมอและตลอดไป